สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ YouTube เราไปเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับผม เหมือนเดิมนะครับต่อจาก คลิปที่เราไปเขาคิชกูฏมานะครับ หลังจากเสร็จจากเขาคิชกูฏเราก็มาต่อที่ ทะเลจันทบุรีนะครับตอนนี้เราเราอยู่ที่ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม วันนี้ก็ ลงเขามาก็ แวะมาพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูตรงจุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม ยังไง ก็ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ อร่อยไหมไอติม <laughs> ไปกันครับ นะครับเรา เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวด้านบนนะครับผมจุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม เนี่ยครับที่จอดรถก็มีอยู่ ไม่มากนะครับ แต่วันนี้มาคนไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน โอ้ยลม ลมแรงมาก ดูวิว ด้านล่างก่อนนะครับ นี่เลยครับวิว สวยๆโอ้ลมแรงมากจะบินได้ไหมนี่ ไปครับขึ้นด้านบน ชมวิวด้านล่างแล้วขึ้นด้านบนจุดชมวิวเนินนางพญา ลมแรงมากเลยครับเมื่อกี้ลอง โดนขึ้นไปนิดเดียวเองสายไปสายมาเลยบินไม่ได้ ลมแรงเกิน เสียดายมากเลยไม่ได้วิวเลย ต้องไปบินไกลๆบินแถวนี้ไม่ได้ลมแรง มาชมวิวกันครับผม จุดชมวิวเนินนางพญา เนี่ยนะครับ วิวตรงนี้มุมนี้จะสวยครับถ้าถ่ายรูปถ่ายรูปมุมนี้สวยมาก นี่เลยมุมนี้สวยมากครับ เสียดายมาก บินโดรนไม่ได้ ลมมันแรงน่าจะรอตอนเย็นกว่านี้ เย็นกว่านี้น่าจะสวย ดูวิวกันครับ นี่เลย จุดชมวิวเนินนางพญา มาดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นน่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับเห็นเขากางเต็นท์เยอะเลยนะ นี่มุมนี้ สวยครับผมวิวดีครับมอง ได้ไกลเลย ถ้าถ่ายจากมุมฝั่งโน้นนะครับจะสวยนะครับโน้นนะครับมุมฝั่งโน้นอ่ะ ถ่ายได้ติดถนนด้วยติดภูเขาด้วยสวย นี่นะครับจุดชมวิวเนินนางพญา ต่อไปเราจะไปจุดเจดีย์กลางน้ำนะครับ ต่อไปเราจะไป จุด ชมวิวเจดีย์กลางน้ำนะครับผม ตอนนี้เราจอดรถไว้ที่จุดชมวิวเนินนางพญาครับนี่นะครับนั่งมอเตอร์ไซค์ไป คนละยี่สิบบาทครับผมไปกลับ ดูวิว นี่ อ๋อตรงนี้เป็นจุดกลางเต็นท์ นี่ไงเจดีย์กลางน้ำ
ผมจะจ่ายเงินค่ารถตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ โอ้มาถึงแล้ว
เราจะมาขึ้นที่จุดรับส่งตรงนี้นะครับ
ครับผม ขากลับนี้ขึ้นคันไหนกลับก็ได้หรือไม่ไงครับ
ท่านไหนกลับก็ได้ครับถ้าไม่เจอผม
อ๋อได้ได้ครับขอบคุณมากครับ ไปลง ไปกันครับ เรามาถึงจุดเจดีย์กลางน้ำนะครับผม ตรงนี้เลย นี่นะครับ เจดีย์กลางน้ำ นู้นครับเจดีย์มันอยู่กลางน้ำตรงโขดหินใกล้ๆมันจะมีสะพานเดินไปได้ครับผม เดินไปถึง ประมาณ ไม่ไกลมากครับประมาณสักร้อยร้อยเมตรได้มั้ง ร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตร ลมบรรยากาศลมเย็นดีตอนนี้ ลมดีมาก วิวบรรยากาศทะเลครับ จุดชมเจดีย์กลางน้ำ โอ้ลม นี่นะครับบรรยากาศ จุดชมจิวิวเจดีย์กลางน้ำ โอ้โหคลื่นแรงลมแรงมาก นี่เลยครับสะพานเดินมา สวย นี่นะครับเดินมาถึงนี่ก็จะ สุดแล้วครับผม เป็นศาล ตรงนี้องค์ฤาษีนะครับผมนู่นนะครับ เจดีย์กลางน้ำเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ปื๊ดนั่นครับเจดีย์กลางน้ำ ตรงนี้ก็เป็นสะพานมาสุดตรงนี้ครับผม ชมบรรยากาศ นิดหน่อยครับทะเล ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็เป็นโขดหิน ตรงน้ำทะเล บรรยากาศตรงจุดชมวิวเจดีย์จุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็จะมีสะพานไม้ให้เราเดินมานะครับผม เขาใช้เวลาสร้างช่วงน้ำลดนะครับผมเก้าวันเก้าคืนนะครับผม นี่นะครับ ตามประวัติ นี่นะครับผม ใช้เวลาสร้าง ช่วงน้ำลดเก้าวันเก้าคืนและมีการทำพิธีบวงสรวงในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสร้างขึ้นเมื่อยี่สิบหกตุลาคมสองห้าหกศูนย์ ไปกันครับผม ขึ้นรถกลับ
คือเสียเดียวเลยอ่าเจอเลยครับ
ต้องดูตั๋วไหมครับ <laughs> ไม่ขึ้น
ได้หลายรูปเนาะ
ครับผม
เออดีแล้วดีแล้วมาเที่ยว
เสียอย่างเดียวมันลมแรงบินโดรน
เออลมมันจะแรงหน่อยนะลมนอกมันแรง
มัน บินโดรนไม่ได้ครับเสียใจ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
ลมมันแรงพอบินขึ้นแล้วมันสาย แต่โดรนมันตัวเล็ก
อ๋อ ตัวไม่ใหญ่อะนะ
ครับมันตัวเล็ก
ถ้าบินกลางกลางอ่าวเลยนะได้แต่ตัวใหญ่หน่อยนะ
เครื่องมันเล็ก ใช่ ครับ ไปกันต่อครับผม ต่อไปเราจะไปอ่าวคุ้งกระเบนกันนะครับ แชป ไปกันต่อครับ แล้วต่อไปเราไปอ่าวคุ้งกระเบนกันนะครับผมไปเดินดู ป่าโกงกางนะครับตรงนั้นจะร่มเย็นหน่อย แล้วก็จะหาที่พัก ยังไม่ได้ที่พักเลย เสียดายมากลมแรงบินโดรนไม่ได้ ถ้าบินโดรนไม่ได้น่าจะสวย ครับ มาแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ก็จะไปเดิน ชมธรรมชาติป่าชายเลน ต้นไม้ต้นโกงกางกันนะครับ จุดที่หนึ่งกำเนิดคุ้งกระเบนนี่นะครับ โอ้โห เมื่อ สี่ร้อยสามสิบห้า ปีไอ้สามสิบห้าล้านปีก่อนเลยเหรอ ประวัติศาสตร์เยอะมาก ตัวนี้ก็เป็นทางเข้าครับผม ก็จะมีเป็นสะพานไม้นะครับผม ให้เราเดินชม บรรยากาศ ธรรมชาติป่าชายเลนเป็นต้นไม้ต้นโกงกางอันนี้ ต้นประสักดอกแดง ตรงนี้น่าจะเป็นโกงกางนะครับ ไปกันครับ แปลงทดลองการทดแทนของสังคมพืช มาดู สังเกตดูจะเจอปูปูไต่ปลาไต่ปลาเล็กๆศาลาที่สองตอแสม ป่าชายเลนคือสังคมพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้น ในภูมิประเทศ เขตร้อนชื้นชายฝั่งทะเล อ่าใช่ลูก
อยากเห็นผักหิน
พยายามมองดู ตามเนี่ยมันจะมี พวกปูพวกทะเลไอ้พวกปูพวกปูพวกปลา ไปกันต่อ เราไปเที่ยวเราก็ไปกันต่อ เดินชมธรรมชาติกันต่อ บรรยากาศดีนะครับผม ไม่ร้อนเพราะว่าตอนนี้เรามาประมาณ สี่โมงจะครึ่งแล้วนะครับผมสี่โมงเย็น บรรยากาศก็ดี มีสะพานไม้ให้เราเดิน ชมธรรมชาติ ของป่าอ่าวคุ้งกระเบน มันจะมีหอชมนก เป็นหอหนึ่งนะครับแล้วก็มีสะพานเป็นสะพานแขวน เท่าที่เคยมานะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนน่าจะยังไม่ถึง เดินกันต่อ นี่นะครับ สะพานไม้สวยงาม ทางเดินยาวๆเราจะเดินไปสู่นี้ก็จะไปออกตรงจะไปโผล่ตรงจะเป็น เป็นหอชมนกแล้วก็จะเห็นอ่าวเป็นอ่าวคุ้งกระเบนนะครับผม นี่นะครับป่าชายเลน ป่าไม้กงกลางดูรากต้นไม้ครับผมโอ้โห นี่มันกันคลื่นกันน้ำได้ดีนะครับรากมันเยอะ ป้องกันคลื่นได้ ไปกันต่อ เอาในไงทางที่เรามา <laughs> ใช่ไหม ที่เราขับลงมา จี พี เอส พา เข้ามาในบ่อกุ้งบ่อปลาเขา มาทะลุด้านข้างได้ บรรยากาศร่มรื่นครับร่มเย็น ต้นไม้เยอะ ศาลาชมวิวสะพานแขวนแล้วก็หอดูนกนะครับ ไปด้านนี้ ไปกันต่อ บรรยากาศดีมาก ร่มเย็นเพราะว่ามีแต่ต้นไม้ แดดส่องไม่ถึง กลางวัน อากาศจะประมาณเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมบรรยากาศจะประมาณเพราะว่าเรามาตอนเย็น มันก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไปดูอ่าวคุ้งกระเบนครับผมตรงนี้ ไปกันครับ เราออกมาเจออ่าวแล้ว ปู ตรงนี้เป็นอ่าวน้ำลง
เสียงอะไรอะ
มาแต่ก่อนน้ำไม่ลงไม่รู้ เสียงน้ำ
เสียงปูตด
<laughs> นี่อ่าว เป็นอ่าวคุ้งกระเบนเป็นอ้อมนู่น วนเป็นรูปวงกลม เออตอนนี้น้ำลง นี่นะครับคืออ่าวคุ้งกระเบน ตอนนี้น้ำจะลง ศาลาชมวิว นี่เลยชมวิว วิวดีมาก อ่าวคุ้งกระเบน มีนกด้วย นู่น นกกระยาง อันนั้นนกกระยาง นกกระยาง
แล้วกำลังยัง
ไหนนกกำลังยาง นกกระยางหรือว่านกกำลังยาง
ค่ะ
ข้ามสะพานแขวนกันครับ โอ้โหโยกเยก เดินไปเดินไป อย่าเดินแรงลูกอย่าเดินแรง มันโยกเยก <laughs> โยกเยกโยกเยก ตรงนี้เป็นจุดศาลาพยูนนะครับผม ก็สามารถมองดูอ่าวคุ้งกระเบนได้นะครับเนี่ยครับจะมีพยูน แม่ลูกอยู่นะครับผม
บางชนเรียกว่า
หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบน
หญ้าทะเล น่ารักมาก ปูเต็มเลย
สูงมาก
มาชาลงเต็มเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ หอดูเรือนยอดไม้ นี่นะครับคือหอ สูงมาก <laughs> กี่ชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น เขาเปิดอยู่ เขายังไม่ล็อกเราขึ้นไปก่อน ขึ้นไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวยืนแป๊บเดียว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ส่วน สองแม่ลูกนั่งรอข้างล่าง <laughs> เดินไม่ไหวเดินขึ้นเขาคิชกูฏมาแล้วก็มาต่อที่นี่ เราไปคนเดียวครับผม เดินไปครับ ชั้นสาม อีกหนึ่งชั้นครับ ถึง ยอดของ หอแล้วครับ ชั้นสุดท้ายของหอ หอดูเรือนยอดไม้ นี่นะครับขึ้นมาก็จะเห็นยอดไม้ครับ หอดูเรือนยอดไม้ ฝั่งนี้ก็จะชมวิว อ่าวคุ้งกระเบน ได้นะครับผม นี่นะครับคือ วิวอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ก็จะเป็นอ่าวที่ยื่นเข้ามาในแผ่นดินเป็นรูป ดูตามแผนที่มันก็เป็นรูปวงกลมครับเขาอ่าวคุ้งกระเบน บรรยากาศด้านบน เรือนหอยอดไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ ศาลาประมงศาลาลำพูแล้วก็ทางออกนะครับผม ไปกันครับเดินออกครับผมทีนี้ ต่อไปเราก็จะไปหาที่พักกันครับ ยังไม่ได้ที่พักเลย ปลายทะเลรีสอร์ท แฮ่ ตอนนี้เราได้ที่พักแล้วนะครับ โทรหาตั้ง สามสี่ ที่ ได้แล้วที่พักตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลชายหาดมากครับแต่ต้องเดินไป ก็ดูแล้วก็พอพอประมาณประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรได้ ได้แล้วนะครับผมปลายทะเลรีสอร์ทครับไปดูห้องกัน นี่เรามาดูห้องพักครับผมโอ้ ที่นอนสองครับเตียงสองเตียงครับผมโอ้โหนอนสบายเลยอะ นี่นะครับผมพันสองนะครับ นี่นะครับดูห้องน้ำกัน นี่นะครับโอ้โหห้องน้ำกว้างมาก กว้าง นี่ พันสองโอเคเลยครับผมพันสอง ที่นอนสองที่ครับสามารถอยู่ได้บอกว่าสี่คนครับได้สี่คน ที่นอนเตียงนอนสองเตียง สบายเปิดแอร์สิครับโอ้ยังไม่ได้เสียบการ์ดลืม
แล้วเราจะถือมา
ต้องเสียบการ์ดก่อน ปั๊บ นี่
มีทีวีด้วย
บรรยากาศดีมาก
ทีวีนี่ดูยูทูบได้เหรอ
นี่นะครับ นี่มีตู้เย็น
ดูได้ไหมไม่ได้หรอกดูไม่ได้
มีตู้เย็นให้ด้วย มีทีวี แอร์
อันนี้มีอาหารเช้าค่ะ
มี มีอาหารเช้าด้วย
อาหารเช้าเขามาเสิร์ฟ
อาหารเช้าตรงที่เขาเดินไปขึ้นไปเมื่อกี้ ไปกินตรงนั้น ประมาณนี้ครับผม ปลายทะเลรีสอร์ท มี ไวไฟ ด้วย ตอนนี้ก็เก็บของเข้าที่พักเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปเดินชม ชายหาด ดมชมทะเลกันนะครับ นี่นะครับคือรีสอร์ทที่เราพักนะครับผม นี่นะครับ ปลายทะเลรีสอร์ทนะครับผม เป็นห้องพัก แบบที่เราอยู่เป็นเป็นเป็นบ้านเป็นหลังพักได้สี่คน หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็มีเป็นเป็นห้องเป็นห้องอีกนะครับผม
ไหนพี่จ้าโทรวันไหน
เดินจากที่พักก็ พอสมควรนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรได้ลงไปชายหาด ที่พักที่อยู่แบบติดชายหาดโทร สอบถามหมดแล้ว เต็ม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 
นี่มะม่วง
<laughs> ไม่ได้จองครับ มาถึงก็มาหาเลย ไปดูทะเลก็มีชีวิต
มะม่วง
อ้าว จะขโมยมะม่วงเขาซะงั้น เออ
ไม่ได้ขโมย
แม่ค่อยนี่
ใครแค่บอกให้เบิ่งมะม่วง มีต้นนี้อย่างพ่อไง
ใกล้จะถึงทะเลแล้ว โอ้ยลมแรงแท้ <laughs> จะบินได้ไหม
ก็มันลงขึ้น
<laughs> ชายหาดกันแล้ว พระอาทิตย์กำลัง ลงสู่ทะเลนะไม่ได้ตกดินนะพระอาทิตย์ลงเนี่ยลงทะเลนะ ไม่ได้ตกดินนะ
ลงไปอยู่ในทะเล
เนี่ยครับน้ำลึกเลย น้ำลงไปเยอะเลย น้ำ ลงกลาง เล่นน้ำกัน